ความลับแห่งความสำเร็จ ตอนที่ 6 ความคิดเหมือนเมล็ดพันธุ์บางอย่าง การกระทำเป็นผลจากความคิดของเรา ไม่ว่าวันหนึ่ง ไม่ว่าเราจะสุขหรือทุกข์ ก็เป็นผลมาจากความคิดที่ไม่ต่างกัน นั่นก็คือเราจะได้รับความสุขหรือทุกข์ ก็มาจากการเพาะปลูกความคิดของเรานั่นเอง และวันนี้เราคิดอย่างไร ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ทั้งที่คุณตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ผลก็มาจากความคิดของคุณทั้งนั้น หลายคนครุ่นคิดแต่เรื่องความทุกข์ทรมาน ความทุกข์ทรมานเหล่านั้น ก็จะติดตามเราไปในทุกๆสถานการณ์ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความคิดที่มีความสุข ปิติ ยินดี ตื่นเต้น กล้าหาญ ทั้งหมดนี้ก็จะติดตามตัวเราไปเช่นเดียวกัน และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่ความบังเอิญ และชีวิตที่เราดำเนินอยู่ มันจะเป็นผลมาจากเมล็ดพันธุ์ที่มาจากความคิดของคุณ โดยที่คุณรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว เป็นเหตุผลที่เราจะต้องใช้ความคิดอย่างระมัดระวัง อย่างถูกต้อง และต่อเนื่อง เพราะจากการบ่มเพาะความคิดทำให้คุณอยู่ในกรอบความคิดที่ถูกต้อง ที่ผ่านมาคุณคิดถึงเรื่องใดบ่อยที่สุด เช่น ปัญหาการเงิน การงาน ความสัมพันธ์ หรือปัญหาสุขภาพ คุณลองตอบตัวเอง ว่าคุณคิดอะไรบ่อยที่สุด นั่นก็คือเป็นสิ่งที่เราเป็น ตัวตนและมีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้ มีผลจากความคิดของเราทั้งนั้น เราหมกมุ่นอยู่กับปัญหาเหล่านั้น นานแค่ไหน เพราะฉะนั้นเราจะเป็นหรือไม่เป็นอะไรในโลกภายนอก ก็จะเกิดจากความคิดภายในตัวเราเอง เรามีอาวุธที่สร้างตัวเรา และเรามีอาวุธทำลายตัวเองได้เช่นเดียวกัน ในช่วงเวลาของชีวิตคุณ คุณมีช่วงเวลาที่เบิกบาน ดีใจ เข้มแข็ง ความสงบสุข และบางครั้งคุณก็มีความทุกข์ แสนสาหัส คุณลองถามตัวเองดูว่า สิ่งที่ฉันหมกมุ่นอยู่กับมันคืออะไร ผลของมันคืออะไร และคุณต้องจับอารมณ์ตัวเองให้ทันในตอนนี้ และถามตัวเองว่า คุณต้องการอะไร คุณต้องการความสุข ความสำเร็จ ความมั่งมี คุณก็สามารถที่จะคิดและลงมือทำในแบบที่คุณอยากเป็นได้ ครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมายขอบคุณค่ะ